ขอกราบถวายความนอบน้อม แด่พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร บรมครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา และความรู้ในทางธรรม แก่ข้าพเจ้า ด้วยเสียงเกล้า คำสอนหลวงปู่ ตอน ความเมตตา ลูเทอร์เบอร์แบง นักพฤกษศาสตร์ชาวอเมริกัน เคยกล่าวไว้ว่า เคล็ดลับของการเพาะพันธุ์พืชให้ดี นอกจากจะอาศัยความรู้ทางวิทยาศาสตร์แล้ว ยังต้องมีความเมตตาอยู่ด้วย ขณะที่เขาทดลองทำให้กระบองเพชรไม่มีหนามอยู่นั้น ลูเทอร์เบอร์แบง มักจะพูดกับต้นกระบองเพชร เพื่อสร้างคลื่นแห่งความเมตตาว่า พวกเธอไม่มีอะไรต้องกลัว พวกเธอไม่จำเป็นต้องมีหนามไว้ป้องกันตัวอีกแล้ว ฉันจะช่วยปกป้อง คุ้มครองพวกเธอเอง ต่อมาเขาก็ประสบความสำเร็จ ในการทำให้กระบองเพชร พันธุ์ที่เขาทดลอง พัฒนามาเป็นพืชที่ไม่มีหนามได้จริงๆ ในยุคต่อๆมา มีการทดลองอานุภาพของความเมตตากับพืชอีกหลายชนิด แต่ละการทดลองปรากฏผลเหมือนกันว่า ต้นไม้ที่ได้รับการแผ่เมตตา หรือพูดจาดีๆด้วยนั้น จะเจริญเติบโต สมบูรณ์แข็งแรงกว่าต้นไม้ที่ถูกดุด่าอย่างเห็นได้ชัด ถ้าเป็นดอกไม้ก็จะออกดอกมากกว่าและสวยงามกว่า เรื่องความเมตตานี้ พระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านกล่าวไว้ว่า เป็นสิ่งที่ทรงพลังมาก แต่ถ้าจะให้มีอำนาจมาก ต้องตั้งจิตเมตตาต่อผู้อื่น เหมือนแม่เมตตาต่อลูก ถ้าใครทำได้ ท่านบอกว่าจะมีคนรักใคร่เมตตามากมาย ดังคำพูดของท่านที่พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่า เมตตารักใคร่อย่างบุตรนะ เมตตารักใคร่อย่างไร มีอะไรให้หมด ถ้ามีนมก็รีบให้นมทีเดียว มีของอะไรให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง รักใคร่จริงๆอย่างนั้น จิตดวงนี้เป็นจิตดวงสำคัญ เมื่อรู้จักใช้แล้วล่ะก็ ใช้จำเพาะลูกของตนก็ไม่ได้ผล มีฤทธิ์นัก ถ้ารู้จักใช้ถูกส่วนแล้วล่ะก็ มีฤทธิ์มีเดชมากมายนักนะ จะมีคนรักใคร่มากมาย นับประมาณไม่ได้ ความรักความเมตตาของแม่ ที่มีต่อลูกเป็นความรักที่บริสุทธิ์ยิ่งใหญ่ จริงใจ เปี่ยมด้วยความปรารถนาดี และมีปริมาณมากมายมหาศาล เมื่อแผ่ความเมตตาชนิดนี้ออกไป จึงได้รับความรัก ความเมตตากลับคืนมา มหาศาลเช่นเดียวกัน ถ้าจะอธิบายเรื่องนี้ด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ น่าจะสอดคล้องกับกฎข้อที่สามของนิวตันนักฟิสิกส์ชาวอังกฤษ คือกฎของกริยาและปฏิกิริยา ซึ่งมีหลักการว่า แรงที่วัตถุที่หนึ่งกระทำต่อวัตถุที่สองย่อมเท่ากับแรงที่วัตถุที่สองกระทำต่อวัตถุที่หนึ่งแต่ทิศทางตรงข้ามกัน ดังตัวอย่างที่สามารถมองเห็นได้ง่ายๆ เช่น เวลาเราเอามือทุบกำแพง แรงที่มือทุบกำแพงคือแรงกริยา ส่วนแรงกระทำย้อนกลับจากกำแพงมาสู่มือ คือแรงปฏิกิริยา ยิ่งทุบแรงเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเจ็บมือมากเท่านั้น อาจมีคนแย้งว่า ฉันให้ความรักความเมตตากับบางคนมากมาย ทำไมไม่เห็นมี reaction กลับมาเลย จริงๆแล้วความรักความเมตตาที่เรามอบให้คนอื่นนั้น ส่วนใหญ่เขารับรู้ได้ แต่การที่ reaction ไม่ค่อยจะยอมทำงาน นั่นอาจเป็นเพราะความรักความเมตตาของเราไม่มากพอ และไม่ใช่ความเมตตาที่บริสุทธิ์ จึงไม่มีอานุภาพเพียงพอ ความเมตตานอกจากจะทำให้เป็นที่รักใคร่ของผู้คนมากมายแล้ว พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านยังกล่าวถึงอานุภาพของความเมตตาไว้อีกว่า ช่วยให้ทำกิจการงานต่างๆสำเร็จได้อย่างง่ายดาย ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะใครๆก็เต็มใจให้ความร่วมมือ มีคำกล่าวของหลวงปู่เกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่า บุคคลผู้เจริญเมตตา พึงตั้งจิตดวงนั้นไว้ จิตดวงของมารดาที่พร่าชีวิตแทนบุตรของตนได้นะ บุคคลผู้ประกอบด้วยเมตตา พึงตั้งจิตดวงนั้นไว้จำดวงจิตดวงนั้นไว้ นั่นแหละทำให้เป็นขึ้นเถอะ จิตดวงนั้นน่ะให้เป็นแก่มนุษย์ทั่วไปแล้วก็ บุคคลนั้นแหละจะทำอะไรแล้วก็ ในโลกมนุษย์สำเร็จหมดสำเร็จหมดทีเดียว จะสร้างประเทศก็สำเร็จหมด จะสร้างวัดสร้างวาเป็นสำเร็จหมด ใช้อย่างนั้นแหละ คนต้องมาช่วยทำให้สำเร็จทุกประการ แม้เราจะยังไม่สามารถทำใจให้เมตตาคนอื่น เหมือนอย่างที่แม่รักลูกได้ ซึ่งอาจเป็นเพราะเราไม่เคยเป็นแม่ หรือเพราะเหตุใดก็ตาม แต่ถ้าเรามีความรักความเมตตากับผู้อื่นอย่างจริงใจในระดับหนึ่ง เชื่อว่ามนุษย์โดยทั่วไปจะสามารถรับรู้ได้ เพราะขนาดพืชซึ่งปราศจากจิตใจ ยังสามารถรับกระแสความเมตตาได้ เคล็ดลับในการเพาะพันธุ์พืชของเบอร์แบงต้องอาศัยทั้งความรู้ทางวิทยาศาสตร์และความเมตตา ส่วนเคล็ดลับของการเป็นที่รัก นอกจากจะอาศัยความรู้เรื่องความเมตตาที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านให้ไว้แล้ว ยังต้องอาศัยความจริงใจเป็นพื้นฐานด้วย ครับก็สำหรับคลิปคำสอนหลวงปู่ในตอนที่หกเรื่องความเมตตาก็ได้จบลงแล้วนะครับ ท้ายที่สุดนี้ ผมขออาราธนาบารมีธรรม ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สดจนฺทสโร เมตตาอำนวยพรให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีความสุขกายสบายใจ ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บ และภยันตรายต่างๆนานา ปฏิบัติธรรมก็ขอให้เข้าถึงธรรมได้โดยง่าย หาทรัพย์ได้มีทรัพย์ใช้ในการสร้างบุญสร้างบารมี อย่างไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ